มาจ้า วันนี้จะพามาเก็บผักไปปลูกนะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้จะพามาเก็บผักไปปลูกกันนะคะ ใกล้จะพอแล้วนะคะ นี่นะคะ ผักกาดเด้อนะคะ ผัก เอ้ย ไม่ใช่ผักกาด ผักกวางตุ้ง เออ ผักกาดนั่นแหละเนาะ ผักกวางตุ้งดอกนะคะทุกคน หาไม้ก่อน หาไม้ ไม้อยู่ไสเนาะบาดนี้ ลืมแล้วบาดนี้ <laughs> นี่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ นะคะ ใครมาเรียกมาปลูกผักกวางตุ้งกับน้องเจี๊ยบด้วยนะคะทุกคน เออ น้องนิ้งอันกำลังนั่งให้กำลังใจแม่ นี่เนาะ เอาตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้นพอดีกำลังปลูกเลยเนาะ ต้นพอดีกำลังปลูกเลยนะคะ วันนี้พามาปลูกกวางตุ้ง กวางตุ้งดอก อันนี้คือว่าเรารดน้ำให้เปียกแล้วเนาะ รดน้ำเปียกแล้วนะคะ นี่นะคะ ลงไปเลย หาต้นที่แข็งแรงนะคะ นะ ต้นที่แข็งแรงสักหน่อย นี่นะคะ ปลูกลงไปเลยนะคะ ผู้ใดมาแล้วก็มาปลูกกวางตุ้งกับน้องเจี๊ยบแน่เด้อนะคะ วันนี้พามาปลูกกวางตุ้งแล้วนะคะ นี่นะ นี่นะคะ แปลงที่เราเอามาอยู่ตรงนู้น <laughs> เออ กล้องจะอยู่ไหมเนี่ย เออ เอาหาที่ตั้งกล้องยาก
ดินถมอะ
เออ
เอาดินถมอะ
พอดีน้องนิ้งก็กำลังตัด กำลังทำต้นหอมอยู่เนาะ จะปลูกต้นหอมด้วยนะคะ กำลังเตรียมหัวหอม นี่นะคะ ลงไปอย่างนี้เลย เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมนำนะคะ ปลูกเสร็จก็เขียวเลยเนาะ งามเลย <laughs> นะคะ ผักเราเขียวอยู่แล้ว เออ นะครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จน้องเจี๊ยบก็จะรดน้ำอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เออ ข้างบ้านเพิ่นทำอะไรเนาะ น่าจะทำงานกันอยู่นะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ ปลูกไปเลย เออตรงนี้ไม่เปียก น้ำไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะตรงนี้ ยังแห้งๆอยู่นะคะ ไม่ชุ่มเท่าไหร่ตรงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันตอนปลูกเสร็จแล้วเนาะ นู่นนะคะ แปลงที่เสร็จแล้วอยู่นู่นนะคะ ไปปลูกฝั่งทางนู้นแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะคะ แปลงนั้นปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อนะคะ เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้อีกคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนาะ ตอนเสร็จแล้วนะคะบ๊ายบาย